สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแกะสลักด้ามมีดนะครับ จากสากกระเบือครับ สากกระเบือเก่า ซึ่งสากกระเบือเก่านี่ก็เป็นไม้ เนื้อแดงนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ประดู่หรือว่าไม้แดงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตัดให้ได้ ประมาณ 20 เซนนะครับ แล้วเราก็มา ทำเป็น วงกลม คือวงกลมตรงนี้ก็จะใส่เป็นปอกมีดนะครับ เราก็เลยต้อง หาขีดวงกลมไว้ เพราะว่าเวลาเรา ถากไปแล้วอาจจะทำให้ เข้าไปกินด้านในมากเกินไปนะครับ มันจะทำไม่ให้เป็นวงกลม เราก็ถากครับ ถากให้เป็นเหลี่ยมทั้งสองหน้าเลย ให้ได้เป็นแบบนี้ครับ ก็ไม่ต้องถากให้บางมากนะครับ ก็เอาแค่ อย่าให้เกินวงกลมเข้าไปนะครับเนี่ย แล้วเราก็มาวาดรูป ซึ่งวันนี้ก็จะแกะเป็นรูปฤาษีนะครับ ผมก็จะวาดรูปฤาษีไว้เป็นคร่าวๆก่อน ก็ทำหัว ทำหัวแล้วก็ทำแขน แล้วก็ทำเป็นพนมมือนะครับ ซึ่งฤาษีนี้ก็จะเป็นลักษณะก้มหน้า ก้มหน้าพนมมือ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น หมวก นี่ครับ ก็วาดไปอย่างนี้ก่อน ต่อไปก็ตัดตรงหัวนะครับ ตรงที่ไม่เอา เราก็ตัดออกเลย ใช้อีโต้สับสับสับก็ระวังหน่อยนะครับ อย่าสับแรงเกินไป ก็จะทำให้ไม้แตกได้ ซึ่งดูจากกลิ่นนะครับ ดมจากกลิ่นดูแล้วไม้นี้ก็เป็นไม้ประดู่แดงนะครับ ไม้นี้ก็เนื้อค่อนข้างสวย ออกสีแดงด้วยครับ นี่ก็สากกระเบือครับ สากกระเบือเก่าจากในครัว เห็นไม้มันดี ก็เลยนำมาแกะสลักด้ามมีด ส่วนมากไม้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะไปซื้อเป็นไม้ที่ เป็นไม้ที่เป็นแผ่นหรือว่าเป็นแผ่นใหญ่ๆนี่หายากแล้วครับ ซึ่งไม้ประดู่นี่ ก็อาศัยจาก นี่นะครับสากกระเบือ สากที่เราตำพริกนี่มีแต่ไม้เนื้อดีๆทั้งนั้นเลยนะครับสังเกตดูดีๆ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งนั้นเลย ซึ่งบางทีถ้าเป็นสากกระเบือเก่าของโบราณนี่อาจจะเป็นแก่นมะขามก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆถ้าเราจะมาทำด้ามมีดนี่ก็เหมาะมากเลยครับ ก็ขอแนะนำเลยให้เป็นสากกระเบือ เราก็ตัดได้อย่างนี้นะครับตัดไปเรื่อย สับไปเรื่อยๆนะ สับให้ได้ทรงไปเลย เราวาดแล้วก็สับไปตามทรง ที่ผมใช้อีโต้สับนี่ก็เพราะ ไม้บาง อย่างนี่จะมีความเหนียวนะครับ ซึ่งแกะแล้วนี่ซึ่งใช้สว่านแกะนี่มันจะติด มันจะเหนียวติดดอกสว่าน ซึ่งจะแกะยาก ผมก็ต้องใช้อีโต้เนี่ยครับสับก่อน เราสับได้รูปแล้วเราก็วาดรูปอีกทีนะครับ ก็วาดตรงหัวก่อนนะครับ หัวนี่ก็จะเป็น หมวกฤาษีหรือว่าผ้าคลุมศีรษะของฤาษีก่อน มาก็วาดตรงหน้า ตรงนี้เป็นตรงไหล่นะครับ ไหล่ที่จะเป็นแขน เราก็ต้องวาดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราสับเข้าไป เยอะๆแล้วนี่ อาจจะไป สับส่วนใดส่วนหนึ่ง ของไม้ออกไปแล้วก็อาจจะเสียลักษณะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวาดก่อน แล้วเราค่อย สับอีโต้สับไปตามเส้นนะ แล้วก็วาดใบหน้าไว้พอคร่าวๆก่อนนะครับ ก็วาดมือพนมไว้ ตรงส่วนเอวลงมานี่ก็ แล้วก็วาดเป็นรูป ชายผ้าไว้ก่อน เผื่อเราสับผิดหรือว่าสับลึกเข้าไปนี่ ก็จะแก้ยากนะครับ ซึ่งด้ามมีดอันนี้ผมก็จะทำค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่า ผมจะเอาไปใส่มีดไซส์ใหญ่ ถ้าเป็นมีดไซส์เล็กก็จะทำให้เล็กกว่านี้ ก็วาดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มี ภาพดูแล้วก็ดูจาก ใน Google ก็ได้นะครับ ที่เขาแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ดูลักษณะของเขาแล้วก็วาดไปตามเลย ส่วนมากที่ผมแกะนี่ก็จะไม่ค่อยมีรูปหรือว่าจะไม่ค่อยมีอะไรมาแปะก่อนนะครับ ผมจะใช้ดูจาก Google แล้วก็จำแล้วก็มาวาดเลย ก็ สับถากๆไปเรื่อยครับ ถากออกทีละนิดนะครับ อย่าใจร้อน ก็ค่อยๆสับ ซึ่งไม้ อันนี้นะครับค่อนข้างมีความเหนียวครับ เพราะว่ายังเป็นไม้ใหม่อยู่ ก็ยังไม่เก่าเท่าไหร่ ไม้ยังไม่หมดยางเท่าไหร่นะครับ ยังมีความเหนียว ยังมีความทน ซึ่งแน่ใจเลยว่าเป็นไม้ประดู่แดงนะครับ เพราะว่าดมจากกลิ่นไม้แล้ว ออกจะเป็นไม้ประดู่ ซึ่งก็หายากนะครับ ซึ่งเราก็ หาได้ตามครัวนี่แหละครับ ก็สับลักษณะ ของฤาษีไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อย่าสับแรงค่อยๆถากไปเรื่อย แล้วก็กำดู ยังใหญ่ไปแล้วก็ถากลงไปอีกนะครับ ก็ถากจน ดูไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ถากให้จนเหมาะมือ ตรงบริเวณหัวค่อยๆสับนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นหมวกฤาษีนี่ ก็ค่อยๆถาก ตรงนี้ก็เหลาลงอีกนะครับ ยังใหญ่อยู่ก็ถากลงอีก ครับต่อไปก็วาดซ้ำอีกที เราก็วาดไปแล้วก็ ถากออกไปแล้วก็วาดอีกทีนะครับ พอการวาดบ่อยๆนี่มันจะทำให้ เห็นลักษณะของ ฤาษีเด่นชัดขึ้นนะครับแล้วเราก็จะทำ ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ส่วนหน้านี่ต้องระวังครับ ถ้าเกิดเราถากลึกเกินไปนี่จะทำให้ไม่มีดั้งนะครับเวลาทำดั้งเวลาทำจมูกนี่จะทำยาก เราก็วาด ไว้ก่อนเลย ก็วาดเป็น ตรงใบหน้าก่อนนะครับ ก็ทำตรง มือนะครับ มือพนม นี่ก็วาดไว้ก่อนเลย ถ้าวาดได้ก็วาดได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลย วาดให้เหมือนกันทั้งสองด้านแล้วมันจะทำง่ายนะครับ เวลาเราสับหรือว่าเวลาเราถากเวลาเราแกะนี่ก็จะแกะไปตามรอยเลย แล้วมันจะทำให้ เราจะทำให้ทำง่ายนะครับ ต่อไปก็ถากไปเรื่อยๆนะครับถากให้ได้วงกลมให้ได้เป็น นี่ครับ ต่อไปผมก็จะใช้สว่านเล็กนะครับ ซึ่งสว่านนี้ก็เป็นสว่านสายนะครับ แต่ของผมนี่บังเอิญสายขาดไปก็เลยเหลือแต่เครื่อง แต่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ก็ใช้ดอกสว่านดอกเล็กนะครับ ดอกแกะไม้ดอกเล็ก2 มิล ก็แกะไปตามเส้นก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างจะจับลำบากหน่อย แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ขี้เกียจ สั่งซื้อ ก็เลยเอาแบบนี้ไปเลยครับ เราก็แกะไปตามเส้นก่อนนะครับให้ได้เป็นลักษณะของ ฤาษีก่อน แล้วค่อยๆเก็บรายละเอียดทีหลัง ครับก็แกะไปตามเส้นเลยครับที่เราวาดไว้ และอีกฝั่งหนึ่ง เราก็วาดให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนเราแกะนี่เราจะแกะให้เหมือนกันทั้งสองด้าน ซึ่งใบหน้าของเรานี่ก็ ทำให้เป็นลักษณะใบหน้าคนนะ ก็วาดคิ้ว แล้วก็วาดเป็นรูปดั้งรูปจมูกนะครับ ตรงหน้านี่ค่อนข้างจะทำยากหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆแกะให้ได้ลักษณะ นี่ครับให้วาดด้วยกันทั้งสองด้านนะครับ ตรงไหนที่เป็นส่วนลึกมากแล้วก็ใช้นี่ครับ เลื่อยตัดเหล็ก ก็เลื่อยเข้าไป ตรงบริเวณคอหรือว่าตรงบริเวณที่เครื่องแกะแล้วเข้าไม่ถึงนะครับ ก็ใช้มีดก็ใช้เลื่อยตัดเหล็กนี่นะครับถูถู ถูถูเข้าไป อย่าให้ลึกนะครับ นะครับก็สับ จะง่ายกว่ากันนะครับ แต่จริงๆต้อง ใช้สิวฮะบังเอิญวันนี้ผมไม่มีสิว ไม่รู้ลืมไว้ไหนนะ หาไม่เจอ ก็เลยใช้นี่ครับมีดไปก่อน ต่อไปก็เก็บรายละเอียดนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นดอกสว่านดอก3 มิล ใช้แทนกระดาษทรายนะขัด นี่ครับแกะไปตามรอย ก็วาดตรงหูอีกทีนะครับ ส่วนของใบหน้านี่ก็ต้องวาดซ้ำอีกนะครับวาดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ไม่งั้นจะหลง ใบหน้านี่ ทำเป็นดั้งจมูกออกมานะครับ ทำเป็นคิ้ว วาดรูปตาแล้วก็วาดรูปจมูกนะครับ ซึ่งเส้นหนวดนี่ จะทำเป็นโค้งเข้าหาจมูกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเขา ตรงนี้เป็นปากนะครับ เขานี่จะโค้งขึ้นหาตรงจมูกนะครับ นี่ครับเส้นเขา นี่ครับเคล็ดลับการทำใบหน้านะครับ เราจะโค้งเส้นตรง เขานี่ขึ้นหาจมูกให้เป็นหนวดลงมาเลยนะครับ จะเหมือนไม่เหมือนตรงใบหน้านี่แหละครับ เพราะฉะนั้น วาดให้แม่นๆนะครับ แล้วก็มาทำเป็นรูปมือ นี่ครับ เห็นไหมครับเส้นหนวด เส้นหนวดนี้จะโค้งไป หาจมูกนะครับ ต่อไปเราก็ใช้สว่านแกะตามรอยเลยครับ ตามที่เราวาดไว้ ต่อไปเราก็ทำใบหน้านะครับ เริ่มจากทำคิ้วก่อนนะครับ แล้วก็ทำดั้ง ทำคิ้วทำดั้งทำจมูก แล้วก็แกะตามเส้นเขานะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ในลักษณะของใบหน้าแล้ว แล้วก็ค่อยๆนะครับ ตรงจมูก อย่าทำแรงตรงจมูกนี่ก็ค่อยเน้น ก็ทำให้เป็นดั้งจมูกยื่นออกมานะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้ปากกาวาด เส้นให้ชัดเจนอีกทีนะครับ เป็นลักษณะใบหน้า นี่ครับพอวาดออกมาแล้วเราก็แกะไปตามเส้นนะ ตรงใต้แขนนี่ก็จะ ทำให้ลึกลงไปอีกครับ เพราะว่ายัง ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ก็ค่อยๆมีโต้สับครับ เพราะว่าใช้หัวแกะนี่ไม่ถึงนะฮะหัวแกะสลักนี่เข้าไม่ถึงต้องใช้มีดสับ เพราะรอยสับนี่จะทำให้เส้นคม แล้วก็ชัดเจนนะครับ ต้องใช้สิ่วหรือว่าใช้มีดคัตเตอร์แกะ มานี่ก็แกะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ายัง เหนียวๆอยู่ ก็เลยใช้มีด แกะง่ายแต่ใช้หัวสว่านนี่แกะยากครับเพราะว่ามันติดหัวสว่าน เก็บรายละเอียดไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ตรงส่วนท้องนี่ก็ เหลาลงให้เล็กอีกนะครับ ก็ใช้มีคัตเตอร์เก็บรายละเอียดนะ ให้เส้นคมขึ้น เพราะวันนี้ ไม่มีสิ่วนะครับ ปกตินี้จะใช้สิ่วแกะ ครับก็ใช้สว่านเก็บรายละเอียดอีกทีครับ ทีนี้ตรงคอนี่เป็นเส้นลูกประคำนี่ก็ใช้มีด เราจะใช้มีดแกะเอานะครับ ส่วนลูกประคำ ใช้มีดคัตเตอร์เก็บรายละเอียดนะครับ
แกจะสิก็คือเราคนหลาย
ตรงไหนเส้นยังไม่คมก็ใช้มีดคัตเตอร์เก็บ ครับ นี่ก็ เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ตรงรูปประคำก็ใช้มีดคัตเตอร์แกะให้เป็นลายรูปประคำนะ ครับก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงรูปประคำนี่ก็ทำให้เป็น ลายแล้วก็ทำให้เป็นวงกลม ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ไก่เสร็จแล้วครับ เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อย
ไม่ต้องนะ
ต่อไปเราก็จะมาทำช่วง
กันดู
นี่ครับช่วงหน้าท้องนะครับ จะทำเป็นลายผ้า ซึ่งลายผ้านี่ก็มีหลายแบบนะครับ แล้วแต่เราจะทำแบบไหนเอาแบบง่ายๆก็ได้ ก็ขีดให้เป็นลายเฉียงๆหน่อยแล้วก็อย่างนี้ก็ทำเป็นลายคาด เหมือนผ้าผูกเอวครับ เส้นนี้ ก็วาดเป็น2เส้นนะครับ นี่เป็นชายผ้าด้านหน้า ครับพอวาดได้อย่างนี้แล้วก็ ใช้สว่านแกะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชายผ้าด้านหน้า ใช้สว่านแกะไปตามเส้นเลยนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการแกะ ด้ามมีด รูปฤาษี พนมมือนะครับ ซึ่งก็เอามาเทียบกับมีดที่จะเข้าฝัก ก็ โอเคครับ ยังใช้ได้อยู่ก็เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยครับ ต่อไปก็จะทำเข้าฝักแล้วก็ เก็บรายละเอียดต่อไป ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านที่กดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ช่วยสีดำช่วยอะไร ช่วยพลังแห่งการ